ผลงานการหีบอ้อยปี หกสามทับหกสี่ โรงงานชาวไร่ร่วมใจ ค่าเฉลี่ยดีทุกอย่าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บอสนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำรายงานผลการผลิตอ้อยและน้ำตาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ นะครับ จากโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วทั้งประเทศ ในช่วงระยะเวลาวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสี่ นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ค่าเฉลี่ยก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยต่างๆก็ดีนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ซึ่งมีอ้อยเข้าหีบรวมทั่ว ประเทศนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ตันนะครับสำหรับ อ้อยที่หีบ ทั่วทั้งประเทศนะครับ ตั้งแต่เปิดหีบมานะครับ ค่าความหวานเฉลี่ยที่ สิบสองจุดสองแปด ซี ซี เอส ถือว่าดีอยู่นะครับ อ้อยสดเฉลี่ย เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เกินจากที่ทางกระทรวงวางมาตรการไว้ นิดนึงนะครับ แค่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นนะครับ อ้อยไฟไหม้นะครับที่เกินมานะครับ ผลผลิตน้ำตาลเฉลี่ย หนึ่งร้อยสองจุดสองแปด กิโลกรัมต่อตันอ้อยถือว่าเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งเกณฑ์ไว้ที่ เก้าสิบ กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับ คือเกณฑ์มาตรฐานก็เกินขึ้นมาถือว่าค่าเฉลี่ยนี้ดีมากนะครับ การผลิตน้ำตาลนะครับ หากค่าเฉลี่ยการผลิตน้ำตาลดีแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นผลดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อยในอนาคตนะครับ ถ้าหากโรงงานน้ำตาลไหนนะครับ ที่ทำได้แบบนี้ค่าเฉลี่ยสูงแบบนี้นะครับ การผลิตน้ำตาลสูงแบบนี้นะครับ ก็ มีโอกาสนะครับที่จะ ได้รับผลตอบแทนที่สูงนั่นเองนะครับ ค่าความหวานมากกว่า สิบสาม ซี ซี เอส จำนวน สิบสาม แห่งนะครับ โดยยืนหนึ่งคือสหเรืองมาตลอดนะครับ ค่าความหวานของโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนั้นนะครับ เฉลี่ยแต่ละวันอยู่ที่ สิบสี่ ซี ซี เอส นะครับ และมี ค่าความหวานสูงถึง สิบห้า ซี ซี เอส เลยทีเดียวนะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับ อ้อยสดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน ยี่สิบห้า แห่งนะครับ ผลผลิตน้ำตาลมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อตันอ้อยจำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง หีบอ้อยมากกว่า สามหมื่น ตันต่อวันจำนวน สิบหนึ่ง แห่ง หีบอ้อยมากกว่าหนึ่งล้านตันจำนวนสิบแห่งนะครับก็เป็นค่าเฉลี่ยที่น่าพอใจของการหีบอ้อยในฤดูกาลนี้นะครับที่ค่าเฉลี่ยดีมากแต่ละอย่างนะครับทั้งค่าความหวานนะครับ ทั้งการผลผลิตน้ำตาลเฉลี่ยที่สูงนะครับ เกินกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะครับก็เป็นผลดีนั่นเองนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ